นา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 คนคนคน
ดูเหมือนว่าการมีอยู่หรือการจากไปของวง D2B นั้นจะมีความสำคัญกับแจงมากเป็นพิเศษนะครับ เพราะนั่นอาจจะหมายถึงการสิ้นสุดฉายาแจงกี้ D2B ที่เธอภาคภูมิใจ ถึงแม้ว่าแจงจะเป็นเพียงหนึ่งในนับแสนนับล้านคนของแฟนเพลงวง D2B แต่สิ่งที่เธอสะท้อนออกมา ทุกความรู้สึกทุกถ้อยคำคงจะช่วยอธิบายได้ว่า อะไรคือจุดเริ่มต้นระหว่างความสัมพันธ์ของแฟนเพลงและศิลปิน มันเริ่มต้นขึ้นตรงไหน เริ่มต้นขึ้นอย่างไรทำไมศิลปินจึงสามารถเข้ามาครองใจและกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของบรรดาแฟนเพลงวัยรุ่นได้ ขอย้ำนะครับว่าสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ฟังวันนี้เป็นสิ่งที่เราพูดคุยกับเธอเมื่อประมาณ ห้า เดือนก่อน ซึ่งยังเป็นช่วงเวลาที่เธอยังเปี่ยมไปด้วยความสุขมากกว่าความโศกเศร้า ชอบ D2B ตรงไหน
ชอบตรง ตอนแรกเลยอะชอบที่ผลงานก่อน
อืม
ฟังเพลงเขาแล้วแบบมันโดนมากเศร้า
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นนี่เพลงอะไรโดน
ก็ตอนแรกก็ต่อหน้าฉันแล้วต่อหน้าฉันก็ชอบแล้ว แบบเวลาได้ยินเสียงแดนร้องแล้วแบบอึกขึ้นมาเลยอะพี่ เออแบบเหมือนคนเหมือนจะว่าเวอร์ก็เวอร์อะไรเงี้ยแต่แบบชอบมากน้ำตาไหลพรากน้องแบบน้องก็นั่งอยู่แม่ก็นั่งอยู่หันมาเฮ้ยเป็นอะไรคำเนี้ยพี่
ตัวศิลปินนี่แบบว่า โอ้โห เห็นแล้วใช่เลยคนเนี้ย
อันนี้ก็มีส่วนเห็นแล้วใช่เลยแดนเนี่ยเพราะว่าชอบรักยิ้มเขาและอย่างบิ๊กเนี้ยเวลาเขาคุยอะไรเงี้ยก็เขาเป็นกันเองอะ
อืม
ว่าจะเฮฮาปกติ
อืม
อย่างบีมก็จะขรึมขรึมมาแต่เขาก็ยิ้มให้ เวลาเขาเล่นคอนเสิร์ตหนูก็เขียนกระดาษจากบ้านไปว่าเนี่ยเมื่อวานวันเกิดนะ แดนไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหน ไม่รู้แต่ว่าวันนี้หนูมาหาอะไรเงี้ยต้องอวยพรให้พอเขาอ่านปุ๊บบิ๊กขึ้นเลย Happy birthday to you เพราะมีคนเกิดเหมือนกัน
อ่าฮะ
แดนก็สุขสันต์วันเกิดน้องจุ๊บแจงแล้วเขาก็แบบโบกมือมาตรงหนูหนูก็เอ๊ะอยู่คนเดียวกรี๊ดแบบพี่เคยได้ยินคำว่าพรหมลิขิตกับความบังเอิญปะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเป็นประมาณว่าเส้นมันห่างกันนิดเดียวอ่ะ
อืม
หนูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นพรหมลิขิตหรือความบังเอิญ
อืม
จะเข้าข้างตัวเองว่าเป็นพรหมลิขิตแต่ก็เอ๊ะอาจจะบังเอิญก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
บางครั้งการจะได้มาซึ่งการมีตัวตน หรือว่าการถูกจดจำได้จากศิลปินคนโปรดนั้น ก็จะต้องลงทุนลงแรงอยู่ไม่น้อยทีเดียว บางครั้งก็อาจจะต้องถึงขั้นแลกมาด้วยความเจ็บปวด แต่นั่นก็คือความพึงพอใจของแจงนะครับ เพื่อที่จะยืนยันว่าเธอคือแฟนตัวจริงของวง D2B ใช้เวลาสักกี่ชั่วโมงเนี่ยตรงเนี้ย
หกชั่วโมง
หกชั่วโมง เนาะ
นอนทนตั้งแต่สองทุ่มยันตีสองพี่อะ
เจ็บมั้ยเจ็บ
เจ็บแบบทนได้อะ
เหรอ
เออมันเป็นแบบ ฉันต้องทำให้ได้เพื่อแดนฉันทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอแสดงว่าโอ้โหอยากจะติดอยากจะมีติดตัวไปทุกที่นะ
ใช่ใช่พี่แบบบางคนเขาก็พกนู่นพกนี่ไปใช่ป่ะพี่เวลาเอาไปให้ให้ศิลปินดูอะไรเงี้ยแต่เพราะว่าตอนนั้นยังไม่แบบสนิทอะไรเงี้ยหนูก็
อ่าฮะ
จะทำยังไงดีว่าให้ มีแล้วพอเขาเห็นหน้าเราอ๋อคนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลย เอาไปสักแหละ
คนไม่ใช่แฟนคลับก็ดูโอ้โหเวอร์ไปเปล่าน้อง
ก็คงใช่แหละ
มีไหมมีคนบอกเวอร์ไหม
ไม่มีไม่ค่อยมีเขาเขาจะไม่ใช้คำว่าเวอร์เขาบอกไม่เจ็บหรอแล้วถ้าสมมติว่าโตไปมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย หนูไม่ได้นึกถึงตรงนั้นไงคะ มันเป็นความสุขตอนเนี้ย หนูทำเพราะมันเป็นความสุข
การมานั่งรอที่โรงพยาบาลเพื่อรอฟังผลอาการเจ็บป่วยของศิลปินในดวงใจของเขาตั้งแต่เช้าจรดค่ำคงเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยในตัวศิลปินเมื่อเขาประสบกับภาวะวิกฤตนะครับแต่ในยามปกติ ในเวลาของความสุขบรรดาแฟนเพลงกลุ่มนี้และบรรดาแฟนเพลงของศิลปินคนอื่นๆเขาไปรวมตัวกันที่ไหนเขาแสดงออกทางความรักเหมือนหรือว่าแตกต่างจากสิ่งที่เขากำลังแสดงออกอยู่ทุกวันนี้
แดนอ่านแล้วเหรอ เมื่อมืดจะแล้วก่อนกินแล้ว
นี่ที่กลุ่มอะไรเนี่ย
ดังเดียวคนเดียวดังพี่
เรารู้จักกันมาก่อนแล้วก็มีนักร้องที่นักร้องในดวงใจคนเดียวกัน
ไม่พี่
ก็ต่างคนต่างชอบมาค่ะแล้วมาเจอกัน
มากันคนละที่
มากันคนละที่
แล้วมาเจอกันใน
มาเจอกัน
ในงานงานหนึ่ง
ที่ดัง
เลยแลกเบอร์
งานพี่ดัง
เลยแลกเบอร์กันแล้วโทรติดต่อกัน
พอเจอกันบ่อยขึ้นก็เลยแบบเออแบบมาคุยกันมากขึ้นแล้วก็เข้ากลุ่ม
ก็เลยเพื่อนสนิทกันเลย
อ่า
รู้ว่าพี่ดังเข้านี่เรามารอนั่นในกี่โมง
สามสามสี่โมง
เราจะรู้ว่าเวลาเขาเข้าอะค่ะ มันจะแบบ
ถามพี่
ถามพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมติว่าเรามารอถึงห้าทุ่มนี่บางทีถ้าเขาเข้าตั้งแต่บ่ายเราก็มารอตั้งแต่บ่ายเลยใช่ไหม
ใช่
ต้องคอยสังกงสังเกตอะไรพวกนี้ใช่ไหม
พี่ได้ยินเสียงรถก็รู้เลยอะ เข้าจนชินแล้วอะไรรู้เลย
แสดงว่าแบบถ้าแค่จำกทได้นี่ก็เด็กๆเนี่ยนี่จำเสียงรถได้แล้ว
ใช่
ใช่แค่ทะเบียนรถแบบไม่เท่าไหร่
เราชอบมานั่งรอที่นี่กันบ่อยๆป่ะ
ไม่ค่ะเคยไป
ตามงาน ที่ที่พี่เขามีงานแล้วก็
ส่วนน้อยมาก
ก็เลยไปเจอกันตามงานที่พี่ดังมี
พี่อย่าลืมทักหนูนะบ๊ายบายเจอกัน
ตั้งแต่ตามดังไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยเราตามดังไปดูที่ต่างจังหวัดนี่กันกี่คนละ
จำไม่ได้ค่ะมันเยอะมาก
นับไม่ถ้วนนะพี่
เกินสิบไหม
เกินแน่
ค่ะ
เกิน
แน่ๆค่ะแน่แน่
แน่แน่
บางเดือนก็เป็นสิบแล้วพี่
ใช่แค่เดือนเดียวก็แบบ
แค่เดือนเดียวเขารับงานเยอะอย่างเงี้ยเราเราก็ต้องไปงานใช่ว่า
เดือนธันวาที่ผ่านมาพี่แบบ
เต็มเต็ม
เต็มเต็มเยอะมาก หาวันว่างน้อยมาก เราก็ว่างน้อยไปด้วย
ถ้าดังยุ่งเราก็ยุ่งด้วย
ยุ่ง
แต่ช่วงนี้แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมี
เพราะพี่ดังว่างหนูก็ว่าง
ว่าง
ใช่
มีทีนึงคอนเสิร์ต
ไกลสุดนี่เคยตามไปไกลแค่ไหน
ตาม
ตรังสมุย
ไปตรังเลยเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
ต่างจังหวัดที่ไปคอนเสิร์ต D2B ได้ไปอันเดียวเองคือที่เชียงใหม่
เชียงใหม่นี่ไปยังไง
ไปหาพี่ที่ อาร์ เอส Star Club บอกว่าพี่พอจะมีวิธีช่วยหนูไหม เขาบอกเฮ้ยมาช้า รถมันเต็มแล้ว แล้วจะไปยังไง หนูก็เลยบอกว่า พี่ไปเครื่องบินก็ได้
เราก็พยายามไปหาตั๋วเครื่องบินให้ได้
ใช่
อืม
แล้วชั้นธรรมดาเต็ม หนูก็อ้าวนี่ก็ไม่ได้นั่งข้างๆอะเด็กก็ไม่เห็นเอา business ก็ได้ยังไงก็ flight เดียวกัน
โอ้โหแล้ว
ใช่แล้ว
เสียค่าตั๋วนั่ง business class นี่แล้วยังไม่ได้นั่งคู่กันเลยเหรอ
ไม่ได้นั่งคู่ แต่นั่งลำเดียวกันน่ะพี่ถูกใจแล้ว
ไปเชียงใหม่รอบนั้นนี่จุ๊บแจงเสียค่าตั๋วเครื่องบินไปเท่าไหร่
สามพันกว่าบาทอะจำไม่ได้
โดยเฉลี่ยเนี่ยทริปทริปหนึ่งเนี่ยเวลาเรามาช่วยเราออกตังค์กันไงมาช่วยกันหารค่ารถค่าน้ำมัน
ค่ะ ถ้าต่ำสุดก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทใช่ปะ สองสามร้อย ถ้าเยอะสุดก็มีพันสองพัน สองพันกว่าก็มี
ช่วงงานชุกๆอะเดือนหนึ่งถ้าสมมติตามเขาไปออกต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ยก็โดน เสียค่ารถเยอะเหมือนกันนะ
เยอะค่ะเยอะ <laughs> แต่ชอบพี่เต็มใจ
พอดังออกเทปก็จะรู้ว่ามันจะมีทัวร์ต่างจังหวัด ก็จะเริ่มเก็บตังค์กันเลยว่า เพราะว่าต้องไปไปต่างจังหวัดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างคนอื่นเขาอยากไปซื้อเสื้อผ้าไปกินขนมไปดูหนังเราไม่ได้ใช้เลยเรา save เงินนี้ไว้
ไม่ซื้อพี่
มันมันมี
ก็ซื้อพี่ซื้อไม่ใช่ว่าไม่ซื้อซะเลยอะไรเงี้ย
น้อยลง กว่าปกตินิดนึง
ก็คือว่าจะใช้เงินไปกับใช้เงินไปกับการดูหนังเที่ยวน้อยลงเพราะว่าเราจะ save เงินไว้จ่ายค่ารถตรงนี้ ตอนนี้สมาชิกกลุ่มดังเดี่ยวคนเดียวดังมากันครบแล้วนะครับเขาเช่ารถตู้คันนี้เป็นรถตู้ขาประจำสำหรับการเดินทางไปไหนต่อไหนวันนี้เขาจะไป จังหวัดเพชรบุรีครับไปให้กำลังใจศิลปินในดวงใจของเขา
ใจกลางเปลวเพลิงที่เขาว่าร้อนเป็นไฟกลางอุณหภูมิที่มากกว่าร้อยองศาบนทะเลทรายที่น้ำระเหยเป็นไอกลางดวงตะวันที่ยิ่งกว่าล้านองศา ยังพอทนไหวแต่ทนไม่ไหวเมื่อเธอพาเข้ามา
ที่ไปถึงเราก็ต้องไปไปคล้ายๆว่าต้องยังไงอย่างน้อยก็ต้องมาให้ดังเห็นหน้าก่อนว่าเรามาถึงแล้ว
ใช่ค่ะชัวร์จะได้รู้ว่าพี่เราเล่นคอนเสิร์ตจะได้มองจะได้รู้ว่าเออกลุ่มนี้มาอะไรเงี้ยถ้า
survey สถาน
ใช่ถ้าไม่เห็นเนี่ยเขาแบบไม่รู้ว่าเรามาอะไรเงี้ย
ต้องมี survey สถานที่ด้วย
นิดนึงต้องแบบเออเขาเข้าทางไหนออกทางไหนอะไรเงี้ย
แล้วคืนนี้แนนกับสาวางแผนไว้ยังว่าจะอยู่ตรงไหนของเวทีเนี่ย
ด้านซ้ายพี่ด้านซ้าย ด้านซ้ายมือของพี่ดัง
ด้านซ้ายมือเหรออ้าวทำไมตรงนั้นน่ะ
เพราะว่า
เขาชอบมองด้านซ้ายขนาดด้านซ้ายอะพี่
เดี๋ยวจะจองพื้นที่นี่ตรงหน้าเวทีนั่นเลยปะ
ไม่ก็แบบหลับสายตาพี่ให้เขาแบบเห็นพอดีอย่างเงี้ย ถ้าเกิดอยู่ใกล้ไปเขาเขาจะไม่ก้มอะพี่เขาจะชอบมองไปข้างหน้า
ระดับสายตา
แล้วยังมืดๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขามองไม่เห็นแล้วเราต้องทำยังไงเนี่ย
ก็แบบมีถุงมีมีของมาเล่นนะพี่แบบเป็นถุงมือใหญ่ๆเอาบอกมือบอกเขา ก็จะเห็น
นี่เอาถุงมือมาด้วยมาเตรียมใส่ให้เขาเห็นว่าเราระบบมือ
ใช่
นอกจากกลุ่มแฟนคลับดังเดี่ยวคนเดียวดังที่เหมารถตู้จากกรุงเทพมาดูคอนเสิร์ตของดังพันกรที่จังหวัดเพชรบุรีนี้แล้วยังมีอีกกลุ่มอื่นอีกนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับเขาดูว่าเขามาจากไหนกัน
ชื่อกลุ่มอะไรกันครับ
บอดคนละกังค่ะ
แล้วนี่มาจากจังหวัดไหนกันครับ
กรุงเทพ
คือเหมารถตู้มาเหมือนกัน
ใช่
แล้วคืนนี้มากันกี่คนเนี่ย
สิบคน
สิบกว่าคน ทุกคนนี่จะมีเสื้อประจำทีมนะ
มีลายเซ็นด้วย
เอามีลายเซ็นด้วยนี่
พี่ดังเซ็นทุกตัว
ให้เราบอกว่าพูดนิยามสั้นๆที่เราชอบดังตรงไหนบ้างครับ
ชอบทุกอย่างที่เป็นดัง
ใช่ทุกอย่างที่เป็น
ชอบทุกอย่างที่เป็นดังที่พูดตรงๆนะคือเราเป็นแฟนคลับเราคนอื่นก็ต้องหาว่าเราเข้าข้างอยู่แล้วถูกป่ะเพราะว่าเราเป็นแฟนคลับ
ใครไม่มาตาม
ต้องมาตามเองแล้วจะรู้ว่าเขาน่ารักมากๆอยากให้มาอยากให้มาอยากให้มาชอบเขาเองแล้วจะได้รู้
ใครอย่ามองแค่ภายนอก
รถดังมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ใช่ที่ไหน ตัวอย่าพูดอยู่สร้างกระแสนี่วิ่งหลายรอบแล้วนะ
เอาแล้วอย่างนี้เนี่ยอย่างเรายืนสมมติเราสมมติเรายืนคุยอยู่เนี่ยเราเกิดรถตู้ดังวิ่งเข้ามาในงานคอนเสิร์ตเนี่ย
ก็วิ่งก็วิ่งหนีพี่ไปเลย
บอกไม่ไม่สนใจพี่เลยจะวิ่งไป
ใช่
ไม่ใช่แค่เฉพาะที่หน้าเวทีคอนเสิร์ตเท่านั้นนะครับที่เป็นที่แสดงออกถึงความรักและความประทับใจแต่ทุกภาวะและวันสำคัญในชีวิตของศิลปินได้กลายเป็นวันสำคัญสำหรับชีวิตของแฟนเพลงด้วยเช่นเดียวกันศิลปินนักร้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจและชีวิตประจำวันของแฟนเพลงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามคนค้นคนช่วงต่อไปครับ
นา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  คนคนคน